เอาละครับขอสวัสดีทุกคนเลยนะฮะก็ในวันนี้เราก็จะมาเล่นปืน M4 กันนะครับก็ซึ่งเป็นปืน Assault Rifle ที่เทพที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับที่หาง่ายด้วยนะนะโอเคเพราะฉะนั้นไปดูกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยนะก็ผมอยู่บนเครื่องบินนะครับแล้วเราก็จะลงณจุดที่ mark ไว้สีเหลืองๆตรงนี้นะครับผมโอเคจัดไป ไปดูซิโอเคไป let's go ไปกันเลยเราจะลงแบบแถวใกล้ๆโรงเรียนตรงนี้นะครับก็นะแบบฟาร์มเสร็จขึ้นเขาแล้วก็ไปซุ่มเลยครับพูดง่ายๆผมจะไม่กระแดะแบบพูดว่าทุกปืนดีหมดนะเพราะว่าแบบ มันต้องมีอะไรแบบ ด้อยกว่าอะไรดีกว่าอยู่แล้วนะครับ อู้อันนี้ของดีของดีคุณพีบอกว่ามันโกงมากครับคุณพีที่เล่นกับผมในคลิปก่อนเนี่ย แบบคุณพีบอกว่ามันดีมากแล้วผมมาใช้นะโอ้ Muzzle Brake โอ้ฟ้า มีแต่ของดีๆครับทุกคนครับ โอเคคนอยู่บ้านหลังนั้น I see โอ้โหของดีมากครับทุกคน ตายเถอะ โอ้โหของแต่งอย่างเทพนะโอ้โหมีของแต่ง <laughs> เอามาอีกเอามาอีกของแต่งเทพนี่กูชอบหลาย นะครับ มาเราจะใช้ปืน AK ป้องกันตัวไปก่อนแล้วกันนะฮะในจุดนี้ เพราะว่าแบบเรายังไม่เจอ M4 ไงต้องหาปืนอื่นป้องกันตัวไปก่อนเฮ้ยไม่มีแต่ AK วะ What the heck dude โอเคเก็บกระสุน AK ไม่ได้สุดนะจะว่าไป ไปโดดออกไป แล้วก็ ปีนเข้าไปสิปีนเข้าไปปีนเข้าไปสวยพี่สวย อู้สกาวะ <laughs> สกาโอเคเอาแต่กระสุนมานะดูซิ ปะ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 สวย โอ้มีอีก ผมไม่โดนวะโอ้โห ให้ตายเถอะ สวยสวยสวยแตกหนึ่งสวยพี่สวยนะครับ มีอะไรอีกไหม ขอจะแต่ง M4 ได้ไหมตายเถอะ โอเคเก็บ red dot มาอีกอันนะครับ ขอ M4 ได้พวกที่ตายนี่มี M4 ป่ะเนี่ยฮะ เก็บศพแป๊บ ไม่มงไม่มีเลย ใจเย็นๆนะ แล้วพวกนายมีอะไรล่ะให้ตายเถอะ ที่นี่มีอะไรบ้างครับอุ้ยคนในบ้านหลังนั้นแป๊บๆนะครับ แม็กยาวสวยพี่สวยไปละไปละไม่อยู่ละไม่อยู่นานครับเดี๋ยวแตก เดี๋ยวแตกนะครับผม มีคนอยู่ในบ้านหลังนั้นนะ โอ้รู้สึกว่ามันจะเห็นผมด้วยใช่ไหม โอเค reload ครับ แล้วก็ไปปะทะกับแม่งเลยเอาแม่งอยู่ไหนแล้ววะ อ๋อผมเจอละ I see him I see him dude โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยแวบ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 หน้าเราอ่ะแวบแวบหน้าเราอ่ะเอาไงเอาไงน้องเอาไงไงจ้าน้องเสือ ไปผมปั๊มยาก่อนแล้วกันนะครับเพื่อสู้กับมัน ไอ้ยะต้องใช้ปืน AK ป้องกันตัวไปก่อนนะครับ แต่ว่า M4 เดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวผมจะรีบเล่นเลยทันที โอเคโอ้โหเดี๋ยวนะเพื่อนมึงก็มาเลยเดี๋ยวนะมึงแมปเดียวไม่ใช่หรอเดี๋ยวนะ โอเคไอ้นั่นจะเสือกนะเว้ย อยู่ในบังเกอร์เหมือนกันวะ สวยเยี่ยมเลยนั่นก็แตกไปซะ โอเคอยู่โลกๆนะครับพวกนี้ไปสวยงามครับ เอ๊ะทำเป็นโผล่หน้าโผล่ตาจะยิงผมไอเวนใครอยู่ที่สูงได้เปรียบผมบอกเลย คุณทรงคุณสี่ก็มาครับผมโอ้โห มาเอา M16 มาเพราะว่าผมอยากเก็บกระสุนเขียวมาใช้อยู่นะ หาไปเรื่อยๆครับ เพราะว่ายากอยู่นะยากอยู่ที่จะเจอ มีไหม มีไหมครับไม่มีเลยครับ จบแล้วผมว่าจบแล้วนะครับผม <laughs> เฮ้ยไม่มีจริงจัง โอ้โหหากี่หมู่บ้านแล้วเนี่ยไม่มีเลยนะครับสงสัยดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะวันนี้ ตายเถอะไปเรามีรถคันหนึ่งจอดอยู่ตรงนู้น บ้านหลังไหนถึงจะมีวะลองอุ้ยอย่าตกใจโอ้โห มายืนตรงนี้เลย M4 โอ้โหนึกว่าแอดมินจะส่ง M4 มาให้นะ <laughs> ไม่ใช่ละ นะครับโอเคพามา ผมเน้นสะสมกระสุนเขียวนะครับกระสุนน้ำตาลทิ้งไปนะครับผมจะมี M4 วะ แต่ผมต้องข้ามสะพานข้างหน้านี่ละ ไปฟาร์มบ้านเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราน่าจะเจอเอง เป็นอะไรที่น่าเสียใจนะถ้าไปเจอเอ้ยอะไรแวบๆแวบๆ M16 โอ้จะบ้าตาย อะไรที่อยากเจอนี่ไม่ส่งมาให้เลยใช่ไหม อะไรที่ไม่อยากเจอนี่ให้จังเลยนะ ทิ้งไปเก็บมาโอเคสวย ก็น่า ถ้ามันไม่มีมันก็ไม่มีจริงจังวะครับเฮ้ยกล้องอะไรวะ คูณ6อุ้ยสวยสวยสวยมาแทนคูณ4เลย ทิ้งคูณ4ไปนะครับ อุ้ยนี่ไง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 โอ้โหถ้ามันจะมามันก็มา2กระบอกพร้อมกันเลย what the fuck ดูดิครับ1กระบอกตรงนี้อีก1กระบอกตรงนู้นโอ้ตาย <laughs> ตายแล้วโอเคเอามาถ้างั้นมาช้าดีกว่าไม่มาเลยโอเคจัดมา ปราบสวยพี่สวย ฟามาครับ นี่เยี่ยมยอดอ่ะ reload กัน โอเคโอ้โหดูชุดแต่งผมสิครับนี่แหละชุดแต่งที่ผมอยากได้แต่ว่าอันนี้เป็นแม็กยาวเฉยๆนะมันไม่ใช่แม็กเทพแม็กเทพต้องแบบมีเปลี่ยนเร็วด้วยนะครับ โอเคอย่างนี้แหละที่ต้องการ ฟาร์ม สวยงามครับใครยิงกันวะเมื่อกี้ฮะไม่ได้ดูว่ามันยิงกันจากไหนนะ โอเคปืน M4 โอ้2กระบอกเลยจัดว่าเด็ดนะครับผมมาทีนี้มา2กระบอกเลยนะเหมือนแอดมินเสกมาให้อ่ะครับ <laughs> เหมือนขอตั้งนานนะครับแบบคล้ายๆว่ามึงอยากได้นะใช่ไหมมึงเอาไปเลย2กระบอกนะอะไรแบบนี้โอ้โหโอ้โหเจอจะขับชนแม่งเลยไม่เห็นกูเลย <laughs> อันนี้ไม่ต้องใช้ปืนนะฮะขับชนก็แตกแล้วนะครับผม โอเคแม็กเปลี่ยนเร็วให้เรานะครับ AR Suppressor โอเคมาแทนไอ้ ปลอกลดแสงปลอกลดแสงคือกากสุดนะครับ นะแต่ผมชอบ Muzzle Brake มากกว่า Suppressor ที่ยิงมาใส่ Suppressor มันจะดีกว่านะ แต่ muzzle brake ผมชอบกว่าไม่รู้เพราะอะไรนะ เอ๊ะคนมันชอบอะครับให้ตายเถอะ ใครมาจอดรถกลางถนน บอกฉันหน่อยสิว่านายอยู่ไหน Hello Where are you my friend <laughs> อย่ายิงกูนะใจเย็นๆวงบีบมาตรงภูเขานี่ครับเหลือผู้เล่นอยู่60กว่าคนนะเต้10คิวนะครับจำเอาไว้จำเอาไว้เพราะว่าผม10คิวแน่นอนอุ้ยเจอคนระยะ100เมตร กำลังขับรถไปแล้วก็ยิงเป็นชุดชุดละ5นัดเนี่ยเดี๋ยวนะไม่ใช่รอดอ อู้เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้โหคนจริงคน ยิงบนรถคนยิงบนรถไอเวนมันล่อ แม็กเทปให้ผมเปล่า ไม่มีเชื่อเลย มีแม็กเทปของปืนพกแต่ว่าแม็กเทปของ ปืนแอสซาวแล้วครับหายไปไหน อู้เจอคนระยะ100เมตรเหมือนเดิม นั่นไงเป็นกำลังเดินข้ามถนนนะ ทำเป็นเนียนคิดว่าหล่อเลยนี่นี่ นี่นี่โดนไปดีโดนไปดีโดนไปดี ปรับไปเลยแล้วกันครับทุกคนรออะไร ยิงก็แตกนะครับผมยิงไปก็แตกไม่มีล้มนะเพราะว่าแบบเราไม่ได้เล่นเป็นทีมนะครับ แตกเลยทันทีได้แตกคือแตกนะครับผม เพราะฉะนั้นอย่าแตกนะไม่มีใครช่วยอะไรแบบนี้ ปาบปาบโอ้ยเดี๋ยวไม่เก็บไม่หมดเนาะ อ๋อ ทิ้งความสวยงามผ้าพันแผลเขียวๆนั้นไม่จำเป็นนะจริงๆนะครับ แต่มันก็จำเป็นนะบางทีแบบ แบบเลือดลดนิดเดียวอะไรแบบนี้นะครับไม่เป็นไรช่างมัน ไปขี่รถขึ้น ป้าขึ้นไปขึ้นไป ลองหาของแถวนี้ดูนะน่าจะมีอะไรให้ฟาร์มเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้พยาบาล2กล่องเลยวะจัดว่าเด็ด คือไม่อยากได้คูณ6นะครับอยากได้คูณ3เพราะฉะนั้น โอ้ยระเบิดเหลือไว้สักลูกก็ดีโอ้ของผมเต็มแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเราไล่หาเก็บไอ้กระป๋องยาแบบนี้แล้วกันนะเราจะทิ้ง น้ำอัดลมออกไปเราเก็บกระป๋องยานี้มานะครับ เก็บมา โอเคเราค่อยทิ้งเราค่อยเก็บ ผมชอบจะเก็บกระป๋องยามากกว่ากระป๋องน้ำอัดลมนะครับ ไหนดูซิมีอะไรให้ผมบ้าง โอ้กระป๋องยาอีกแล้วอยู่นู่นอยู่นู่นไปทิ้งน้ำอัดลมเก็บยามา สวย สวยนี่ที่เครื่องปฐมพยาบาลผมมีเยอะแล้วนะ ก็เลยแบบ ไม่ต้องก็ได้ มียาอีกไหมครับ ของเยอะว่ะแถวนี้นะครับของเยอะ โอเคมันบีบมาตรงสนามยิงปืนเลยครับวงนี้ให้ตายเถอะ ใช่สนามยิงปืนแบบจริงจังอะครับเอางี้เดี๋ยวผมไปแคมป์บนภูเขาแล้วกันเพราะว่าบนภูเขาอุ้ยคน ลงยิงแม่งก่อนนะครับ เฮ้ยเฮ้ยจมดินแล้วจมดินแล้วเพื่อน ไม่โดนวะเฮ้ย1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ดกระสุนแอสซอลมันเร็วอยู่ไฟซิกเร็วอยู่ครับแตกเลยทันทีสวย โอเคไปไปไปรีบวิ่งรีบวิ่งอย่าให้มันเห็นเรา สวยไม่เห็นครับไปเก็บมา คูณ8ก็มาเดี๋ยวนะใจเย็น ชุดพังเลยทันที โอเคครับตอนนี้ผมได้เกาะ พูดเดี๋ยวตกใจไอเวนเดี๋ยวนะ ยิงจากไหนอะอ๋อเจอแล้ว แตกไปโลดช้าขวบเงย ไปผมไปแล้วผมไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ยโอ้มันยิงโดนเกาะผมนิดเดียวเองโอเคไม่เป็นไร โอ้ยไม่อยากให้เกาะแตกเลยเอาเกาะไว้แบบบวกกับคนนะไม่อยากเอามาบวกกับพวกบอทนี้ได้เถอะ อุ้ยคนนั่นไงอยู่ในบ้านนั้นยิงได้ ผมเห็นนะเมื่อกี้ อยู่ไหนนะโผล่หน้าของนายมาสิ มันอยู่ในบ้านหลังนี้จริงๆด้วยครับ ตายเถอะโอ้นั่นไงแวบๆแวบๆนั่นไงนั่นไงชัดแจ๋วชัดแจ๋ว ไม่โดนวะ เออ อ๋ออ๋อคานไปคานมาเวนมันล่อ ไม่ยิงกับมันดีกว่ามันอยู่ใน บังกำบังอยู่นะ ไปยิงไอ้พวกข้างหลังดีกว่าครับ ใครยิงกันจ๊ะ ใครยิงกันจ๊ะบอกพี่หน่อยสิ ยังไงผมก็ได้เกาะเลเวล3แล้วก็น่าจะได้เปรียบอยู่นะครับผมอุ้ยคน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 ตายสิซาร่าเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยว เฮ้ยเล็งยิงเลย โอ้โหเดี๋ยวเราใจเย็นใจเย็นกูแตกช้าอยู่เพื่อนใจเย็นนะใจเย็นนะสวย โอเคเดี๋ยวมันเข้าข้างหลังนะผมเลยต้องเปลี่ยนมาด้านนี้ให้ม็อบมายิงมัน นี่ไหมคุณโอ้โหคุณสีไม่ตรงไม่ดีเลยทุกคนครับดูสิ ตายเถอะ โอเค ผมเห็นคนขี่รถมาตรงนั้นนะ ใครวะนั่นไม่มีนะ สวยครับ ยิงกันจากหลังนั่นโอเคผมไปดู โอ้เดี๋ยววงจะบีบมันมาแล้วนี่หว่า ผมเจอนะครับ หมอบทำไมล่ะฮะ สวย มีใครอีกไหม ใครวอนตีนอีกบ้างนะครับผมคูณ4นี้แบบไม่สะบัดเลยนะคูณ3ยิ่งจะไม่สะบัดนะครับผมว่าเย็นๆนะไม่มีคำว่าทีมนะเพื่อนนะ ทีมนี้โคตรโกงนะครับผม โอ้โหข้างๆก็มาเดี๋ยวนะ โอเคเจอครับ แตก มีอีกไหม มีอีกไหมวะครับเดี๋ยวหมอบก่อนนะ มันมาเก็บ airdrop กันเปล่าวะถ้ามันยิงกันตุ้มตามเลยครับ ต้องหาต้นไม้บังนะเนี่ยเพราะว่าแบบ โอ้7คนสุดท้ายครับทุกคนลบผมออกเหลือ6เอาวะเอาวะเพื่อนๆ วิใครยิง โอ้ตกใจ ตกใจเบิร์ดเลยนะครับ โอเค ยิงก็เหมือนเปิดจุดนะฮะวงใกล้แบบนี้ มีคนแตกตรงนี้ครับ โอเคไปไปไปคานไป รีบเลยรีบเลยรีบเลยคานไป ผมไม่อยากลุกขึ้นยิงนะเพราะแบบโชว์เป้ามากครับเพราะว่าวงมันเล็กนิดเดียวแล้วครับทุกคนดูดิ โอเคทีนี้เดี๋ยวผมก็จะเข้าวงแล้วให้วงบีบมาเลย ไม่มีของเชียอะไรกูเลยเหรอวะเนี่ยแต่เตอร์ เรื่องไหนวะสนามยิงปืนหรือเปล่าครับ เราพยายาม อยู่ใกล้ต้นไม้ไว้เพราะว่าจะได้ยิงกับใครแล้วเกิดได้หมอบนะครับแต่พวกยิงข้างหน้าผมมันต้องมีเดี๋ยววะแถวๆนี้นะ ต้องมีแหละครับไอ้พวกยิงกันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย 3-4 ตัวเมื่อกี้ไปไหนหมดวะ ฮะ5คนสุดท้ายครับทุกคนครับ5คนสุดท้ายเดี๋ยวผมขอเช็คตรงนี้ก่อนแล้วกันนะข้องใจมากคนปะอุ้ยนั่นไงเจอ แตกสวย มีอีกไหม มีอีกไหมมาวัดกันได้ มีอีกไหมหรือว่าไอ้นั่นฆ่าหมดแล้วไอ้นี่น่าจะฆ่าหมดแล้วนะ โอเคตายหมดแล้วอู้เดี๋ยววงบีบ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 วงแรงด้วย โอเค4คนสุดท้ายครับลบผมออกเหลือ3ตัวสุดท้ายเพื่อนๆเอาให้ได้ มันยิงกันจากด้านซ้ายของผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาเป็นว่าเอาไปเข้าวงก่อนแล้วกันกูอะไรแบบนี้ แล้วก็มันจะมายังไงอะไรของมันค่อยว่ากันอีกที มียาปะ ไม่มียาเลยว่าตายเถอะ นะครับโหต้องวิ่งผ่านบ้านหลังนั้นเหรอวะบ้านหลังนั้นมีคนปะเนี่ย อุ้ยคนหมอบอยู่นั้นครับเห็นปะ หมอบหาพ่อมึงเลยเดี๋ยวนะหมอบหาพ่อมึงเลยเดี๋ยวแตกไปแตกไปเวนมันล่อ นะครับสวย โอ้หมอบแบบประมาณว่าไม่ให้กูเห็นเลยอะไรแบบนี้ มีคนอีกไหมไม่มีนะครับสวย เดี๋ยวเราวิ่งขอบวงไปนะครับทุกคนครับเป็นอะไรที่ดีมากนะ โอเคจัดไปจัดไปจัดไปจะชนะแล้วเว้ยจะชนะแล้วเว้ยโอ้โหดีใจจริงๆเลยจังหวะนี้ แต่พวกอยู่บนภูเขามันจะได้เปรียบเปล่าวะ ลงมาล่างด้านล่างเนี่ยฮะ โอเคไม่เป็นไรบ้านหลังนี้ไม่น่าจะมีคนนะถ้ามันมียิงผมไปนานแล้วอุ้ยนั่นไงเจอ หนึ่งครับ โอเค เจ็บอยู่ครับ เจ็บมากๆเลย โอเค ด้านหลังเคลียร์ ด้านหน้าเคลียร์ โดนวงบีบสมหน้าไปดิเว้นมันล่อ โอเค อยู่ตรงต้นไม้ต้นนั้นครับ ไป กินก่อนแล้วกัน เพิ่มยงเพิ่มยาอะไรก็ว่ากันไป อีกคนนึงน่าจะหมอบอยู่ในทุ่งข้าวสาลีปะเนี่ยฮะ มันอยู่หลังต้นไม้นะครับ โดนผมยิงเจ็บอยู่ ผมว่าเจ็บมากๆเลยแหละ ยิงจะเอาอะไรยิงผมไม่รู้นะ วงบีบมาด้านเราครับทุกคน โอ้โห กูได้เปรียบแล้วมึงเอ้ยทีนี้ ไปไหนล่ะ จะไปไหนฮะ จะไปไหน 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 จะไปไหนฮะ จะไปไหน มันไปบ้านหลังนั้นนะครับผม อีกคนนึง เอาให้มันได้ เอาให้มันได้ ไอเวน เดี๋ยวเจอกูนะครับ เจอกู โอเค มันเสนอหน้าออกมาแล้วนะครับ เห็นปะ โอเค ยังไงมันก็ต้องมาครับ เพราะว่าวงบีบมันแน่นอน กระสุนผมจะหมดไหมนะ ไม่หมดนะ โอเค ได้อยู่ครับ ได้อยู่ สวย โดนอยู่ เจ็บอยู่ครับ เจ็บอยู่ มา เอาปะล่ะ โอเค ได้อยู่ครับ กระสุนผมมีพอยิง2คนแล้วแหละ อ่ะ คนละ100นัดนะ คนละ100นัด จัดไป วงเริ่มบีบนายแล้วนะซี่ นายต้องออกมาแล้วเพื่อน ออกมายอมรับความจริงไส้เวนมันล่อ แตกสวย เยี่ยม เลยคนเดียวแล้วครับ แม่งอยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่มันหมอบอยู่แถวนี้หรอวะ เฮ้ย ไม่เอานะ เดี๋ยวยิงใส่กอหญ้าก่อนเลย เผื่อมีคนนะ ทำไมมีระเบิดควันวะ อ๋อ นั่นน่าจะปลาเปล่าวะครับ อู้เจอ เจอ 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 เจอแล้วนะจ๊ะ โอ้ my god number one my friend โอ้โห 22 คิวอะครับ ทุกคนครับ โอ้ คลาสสิกนะครับผม โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับการใช้ M4 เล่นในวันนี้ easy ที่1 ง่ายมากนะครับ ว่าแต่มีชุดแต่งแบบผมนะ โอเคครับ นั่นก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ โอเคผม บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ โอ้ ชนะแบบ easy ครับ